สโมสรสุขภาพดีวันจันทร์นี้ มาพบกับสาระและประโยชน์ เพื่อสุขอนามัยที่แข็งแรงของวัยเพลินทุกท่านค่ะ โดยเฉพาะรุ่นใหญ่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับ เรามีเคล็ดลับทั้งเมนูสุขภาพ และการออกกำลังกายมาฝากกันค่ะ
Today we're going to start pranayama.
วันนี้เราจะฝึกการหายใจแบบปราณายามะค่ะ ในการฝึกหายใจแบบนี้เราจะได้ประโยชน์ทางด้านร่างกายและในทางด้านจิตใจ
เชฟเซฟคะ
ครับผม
วันนี้เราจะทำอะไรกันดีคะ
วันนี้เราจะทำเมนูพร่าสะเดา
อ่าพลาสะเดา เชฟคะปกติแล้วพลาเนี่ยมันมีกี่มันมีกี่เวอร์ชันคะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม มีหลายรูปแบบมาก
อืม
จะเป็นผ้าแบบยำธรรมดาโดยทั่วไป หรือผ้าแบบข้นแบบนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูสุขภาพ พลาสะเดาค่ะ ติดตามชมเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้ ในรายการสโมสรสุขภาพดี ทางช่องเพลินทีวี ที่หมายเลขสิบที่นี่ที่เดียวนะคะ
เพลินทีวี ทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลขสิบ